ปรารถนานะครับสุสิรินะครับท่าน ผู้อำนวยการนะครับศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทนะครับจะให้
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง และขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานรณรงค์คนชัยนาทกินข้าวชัยนาทในวันนี้เราจึงเรียกว่าจังหวัดชัยนาทเป็นเมืองเกษตรกรรม พื้นที่การเกษตร65%เป็นพื้นที่ปลูกข้าว เกษตรกรจึงไม่นิยมบริโภคข้าวที่ปลูกเอง สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทร่วมกับศูนย์วิจัยข้าวชัยนาท จึงได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกข้าวพื้นนุ่ม
ท่านพาณิชย์จังหวัดชัยนาทนะคะ แล้วก็ ทางเกษตรอำเภอนะคะ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้นะคะ จากการที่ท่านเกษตรจังหวัดนะคะ ได้กล่าวรายงานเนี่ยมีพื้นที่การเกษตรกว่าครึ่งหนึ่งอยู่ในเขตชลประทาน ดังนั้นจังหวัดชัยนาท จะได้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้ในราคาที่สูงขึ้นนะคะ สามารถดำเนินธุรกิจแปรรูปข้าวที่ดีนะคะ ส่งผลให้ข้าวแปรรูปของจังหวัดชัยนาทมีชื่อเสียง มงคลแล้วนะคะดิฉันก็ ขอนะคะให้การจัดงาน
4 3 2 1ครับ ประจำที่จุดนะครับ มองกล้องนิดนึงนะครับ มีเงินรางวัลด้วยนะครับ ครับต่อไปเป็นการ
เอาป้ายขึ้นด้านหน้า
ข้าวหอมขาเจ๊กชัยนาทและกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ได้ขึ้นทะเบียนแล้วเมื่อวันที่ขาวเจ๊กมีคุณสมบัติเฉพาะ ข้าวที่ปลูกในฤดูนาปี เมล็ดค่อนข้างยาว
เปิดงานในวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ด้วยดีนะครับยังเหลือกิจกรรมนาข้าวกิจกรรมอะไรนะพี่
การตลาด
ก็น่าจะประมาณ เที่ยงครึ่งไหมเที่ยงครึ่ง ก็เจ้าหน้าที่วันนี้เดี๋ยวมีทานข้าว
นะครับแล้วก็ขอ เจ้าหน้าที่นะครับช่วยดูแลผู้ที่ ในส่วนที่กิจกรรมนะครับกิจกรรมหลังจากที่เรามีการมอบรางวัลและพิธีเปิดเรียบร้อย
ก็เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่แจกข้าวกล่องใช่ไหม
นะครับนี้ท่านรองผู้ว่าราชการนะครับท่าน ชัยพร ผลนะครับผลที่การประกวดนะครับที่เราคะแนนได้ในหัวหน้านะครับก็มีข้อดีข้อเด่นอย่างไรท่านจะได้ นะครับเราเชิญ
ที่หนึ่งเป็นกข43
อ๋อรวมกันทั้งหมดใช่ไหม อ๋อโดยมีศูนย์กลางคนบริหารอยู่ สนใจซื้อจะวางขาย แล้วเราวางขายในส่วน
เยี่ยมเยี่ยม